อันนี้พื้นดินเนาะ ระดับพื้นดิน ให้เป็นแค่นี้ครับ ทำดินให้เป็นกระทะเนี่ยครับ นี่สี่สิบเซนความลึก ความกว้างได้ถึงเมตรครึ่ง
นี่ครับ
<laughs> ความกว้างนี่คือหนึ่งเมตรถึง หนึ่งจุดห้า เมตรครับ นี่ครับ
คุณเหรอ ทำไม
เข้าใจเนาะง่ายๆใช่ไหมเสียตังค์ไหมครับ <laughs> ไม่เสียนะเดี๋ยวผมจะพูดคุณไอ้คุณสมบัติของมันนะ คือ เริ่มก่อ อ่ะได้แล้วพี่ <laughs> แต่เวลาขุดเวลาขุดเทคนิคเทคนิคการขุดมันมีเทคนิคพี่ ขุดหลุมเนี่ยหกสิบเซน เวลาขุดนะครับลึกสี่สิบเซน ให้ขุดเป็นวงกลมนี้ก่อน พอขุดเสร็จแล้ว มาตีเส้นหนึ่งเมตรเนี่ย ตีเส้นหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรเนี่ยแล้วค่อยเอาเอาเสียมมาแทง แทงไปหาที่เป็นเป็นเป็นหลุมอยู่ตรงกลาง มันจะไวเหมือนเนี่ยเมื่อกี้ให้คนงานทำแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับพอดีฝนมันตก เนาะ
ขุดเป็นหลุมเข้าไป
อ่าขุดเป็นหลุมปากหลุมเนี่ยหกสิบเซน ลึกลึกลงไปสี่สิบเซนก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเราค่อยมาวัดอ่าขอบขอบเนี้ย หนึ่งเมตรถึงถึงหนึ่งเมตรห้าสิบ อยู่ที่ปริมาณฟืน อยู่ที่ปริมาณฟืนงั้นฟืนที่พอให้ผมประมาณนี่คือหลุมปากบ่อหนึ่งเมตรสบายๆเลย ผมทำไมเอาห้าสิบเซนมาเพราะมันใส่ง่าย มันเรียงมันเรียงมันเรียงในหลุมง่ายๆก่อก็คือก่อไม่ใช่ว่าเอาฟืนใส่ทีเดียวหมดนะ เราก่อไฟก่อนครับก่อไฟเหมือนเราอยู่ในป่าก่อสามสี่ห้าท่อนให้ติดให้ติดก่อน แล้วค่อยเติมเติมฟืนไปเรื่อยๆจนฟืนที่เราเติมครั้งที่สองติดหมดแล้ว เติมฟืนไปเรื่อยๆ จนฟืนเราหมดเสมอปากบ่อพอดี นะครับไม่ต้องรีบนะดูว่าไฟมันติดครบไหมถ้าติดทุกมุม เรียบร้อยแล้วถึงเติมฟืนเติมจนครบเสมอ เสมอแล้ว เขาเรียกจังหวะจังหวะปิดปิดอากาศ ดูยังไง ดูที่หัวครับ หัวหลุมไม่ใช่หัวเรา <laughs> เขาเรียกว่า สภาวะหัวงอก
เป็นฐานเป็นเท่า
มันเป็นจะเป็นสีขาว เป็นไท่ครับเป็นเถ้าสีขาวข้างบนเนี่ยเป็นเป็นเป็นแผ่นสีขาวเลยแต่ไม่ใช่ว่าเป็นขี้เถ้าแล้วยุบไปนะครับ คือปลายปลายไม้ทุกอันเนี่ยจะเป็นสีขาวหมดเลย เราปิดอากาศด้วยใช้ฝาปิด ฝาปิดผมทุกคนไม่หาฝาเหล็กมันก็ต้องเสียตังค์อีก ง่ายๆพี่เล็ก เอาน้ำสาดเลย เป็นฝาหัวงอกหมดแล้ว หาน้ำสาดเลยครับการที่โดนน้ำแบบฉับพลันมันจะเกิดการพองตัวเกิดการแตกตัวแบบฉับพลัน การสร้างรูพุนจะมากกว่าที่ใช้ฝาปิด รูพุนเลยนะครับแล้วเวลาเสร็จแล้ว พี่เอาถ่านนี้ออกมา คำว่า อะไรนะไบโอชา มันจับแล้วมือไม่ดำ มันแกร่งมันแกร่งชาไอไอสิ่งสิ่งเจือปนในในใน น้ำมันน้ำมันหรือว่าอะไรก็ดีที่อยู่ในไม้อะมันถูก มันระเหยออกไปหมดแล้ว นะครับ ขอบคุณมากครับ